ริญสุขสวัสดีญาติโยมสาธุชน ผู้ใฝ่ในบุญใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรมทั้งหลายทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้ก็จะมานำธรรมะมาสื่อความหมาย ในเรื่องของพุทธ วจนะแล้วก็ จากพระไตรปิฎกโยมในหมวดธรรมนะ ขออนุญาตไม่ได้ห่มผ้านะเพราะว่ามันทำงานมาก็ร้อนหน่อยก็จะมาพูดธรรมะให้ฟัง <coughs> ฟังธรรมะกันครับ ในเรื่องของความแตกต่าง ของผู้ให้กับผู้ไม่ให้นะ ในหน้า 73 โยมในหน้า 73 กดติดตามมาเลยโยมนะก็มีจะพูดเรื่องพุทธวจนะให้ฟังจนไปจบกันเลยจบในเรื่องนี้ก็จะไป ในหมวดใหม่กันนะ ก็ขอให้เราตั้งใจฟังด้วยดี ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาโยมนะ อาตมาไม่เคยนอนกลางวันนะกลางวันนี่ไม่ค่อยนอนแต่ว่ากลางคืนเนี่ยเวลานอน กลางคืนก็จะอยู่ประมาณสัก 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มเนี่ย ก็จะนอนแล้วประมาณนี้ วันนี้ก็มาฟังธรรมะกันนะครับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรโอกาสขอประทานพระวโรกาส สาวกของพระผู้มีพระภาคสองคนมีศรัทธามีศีลมีปัญญาเท่าๆกัน คนหนึ่งเป็นผู้ให้คนหนึ่งเป็นผู้ไม่ให้ คนทั้งสองนั้นเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ แต่คนทั้งสองนั้น ทั้งที่เป็นเทวดาเหมือนกัน จะมีความพิเศษแตกต่างกันหรือ อันนี้คือคำถามนะ พุทธเจ้าก็บอกว่าสุมาณา คนทั้งสองนั้นจะมีความพิเศษแตกต่างกันคือ ผู้ให้ที่เป็นเทวดาย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการ ก็คือเหตุ5ประการก็คืออะไรโยมก็คืออายุ วรรณะแล้วก็สุข หรือว่าสุขะแล้วก็ยศ แล้วก็อธิปไตยที่เป็นทิพย์ สุมาณา ผู้ให้ที่เป็นเทวดาย่อมข่มเทวดาผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการนี้ พุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าเทวดาทั้งสองนั้นจุติจาก เทวโลกนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นมนุษย์ แต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน พึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือ อันนี้คำถามนะ คำถามของสุมาณา พระเจ้าก็บอกว่าสุมาณาคนทั้งสองนั้น คนทั้งสองนั้น ก็พึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือ ผู้ให้ที่เป็นมนุษย์ ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการคือ มีอายุวรรณะสุขะและก็ยศ และอธิปไตยที่เป็นของมนุษย์ พระเจ้าก็ตรัสให้สุมนาฟัง สุมนาผู้ ให้ที่เป็นมนุษย์ย่อมข่มมนุษย์ผู้ไม่ให้ด้วยเหตุประการ ด้วยเหตุ5ประการนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้นะ สุมนาก็ถามว่าตรัสทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าคนทั้งสองนั้นออกบวชแต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่เป็นบรรพชิตเหมือนกันพึงมีความพิเศษแตกต่างกันหรือพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าสุมนา คนทั้งสองนั้นพึงมีความพิเศษแตกต่างกันคือ ผู้ให้ที่เป็นบรรพชิตย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการคือ 1. เธอใช้สอยจีวรส่วนมากเพราะถูกเขา อ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ใช้สอย นั้นเป็นส่วนน้อย 2. เธอฉันบิณฑบาตส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้ฉันนั้นเป็นส่วนน้อย 3. เธอใช้สอยเสนาสนะส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูก ใครอ้อนวอนให้ใช้สอยนั้นเป็นส่วนน้อย 4. เธอบริโภค ยากับเครื่องใช้ในการรักษาโรคส่วนมากเพราะถูกเขาอ้อนวอนที่ไม่ถูกใครอ้อนวอนให้บริโภคนั้นเป็นส่วนน้อยนี่พุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ 5. เมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนพรหมจรรย์เหล่าใด เพื่อนพรหมจรรย์เหล่านั้นก็ประพฤติต่อเธอด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เป็นที่พอใจเป็นส่วนมากไม่เป็นที่พอใจเป็นส่วนน้อย ย่อมนำสิ่งเป็นที่พอใจมาเป็นส่วนมาก ย่อมนำสิ่งไม่เป็นที่พอใจ เป็นส่วนน้อยนี่พุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ แล้วพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าสุมนา ผู้ให้เป็นบรรพชิตย่อมข่มบรรพชิตผู้ไม่ให้ด้วยเหตุ5ประการนี้เหมือนกัน และสุมนาก็ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ถ้าคนทั้งสองนั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่คนทั้งสองนั้นทั้งที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน พึงมีความพิเศษแตกกันอย่างไรหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าสุมาณา ข้อนี้เราไม่กล่าวว่ามีความพิเศษแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติ และสุมนาก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อนี้กำหนดไว้ว่า บุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะ บุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์แม้แก่บรรพชิต พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่างนั้นสุมาณา อย่างนั้นสุมาณาพุทธเจ้าก็ตรัส สองคำนะ บุคคลควรให้ทานควรทำบุญเพราะบุญเป็นอุปการะแม้แก่เทวดาแม้แก่มนุษย์ แม้แก่บรรพชิต นี่คือคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ ตรัส บอกให้กับ สุมาณาฟังนะครับ คาถาผนวกท้ายพระสูตรว่า ดวงจันทร์ปราศจากมลทินเดินไปในอากาศย่อมสว่างกว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมีฉันใด บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีลมีศรัทธาก็ฉันนั้น ย่อมไพโรจน์ กว่าผู้ตระหนี่ทั้งปวงในโลกด้วยจาคะคือการบริจาค เมฆที่ลอยไปตามอากาศมีสายฟ้าปรับแลบ มีชื่อตั้งร้อย ตกรถแผ่นดินเต็มที่ดอนและที่ลุ่มฉันใดสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะเป็นบัณฑิต ก็ฉันนั้น ย่อมข่มผู้ตระหนี่ได้ด้วยฐานะห้าประการคือ อายุวรรณะสุขะยศ และเปี่ยมด้วยโภคะและโลกนี้ไปแล้วละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิง ใจในสวรรค์ดังนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเจริญพรอย่าลืมกดติดตามโยม